สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สามกับหก ห้ากับ สามกับหก แปดกับหนึ่งนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า ถ้าเป็นแปดก็แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะ จับคู่ก็สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม สามห้าห้าสามนะคะ เลขคู่ก็หก แปดหกศูนย์ แปดหกสี่ แปดหกแปด หรือจะหกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดสี่ก็ได้นะ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ศูนย์สามสาม สามหกแปด หกแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง นะ จับหันเอาเด้อเลขสี่ตัว ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้ก็ จับเลขคู่เลขคี่เอานะ ต่อไปสามัคคี วี เจ็ดกับเก้า สี่กับหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ สี่เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง หกสี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด นะคะ จับคู่ก็สี่หกหกสี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกเก้าเก้าหกนะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า หรือจะเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดห้า ก็ได้นะ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด หกสี่ศูนย์ หกสี่สอง หกสี่แปด ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ อันนี้ลาวสามัคคีวีนะ อันนี้ลาวพัฒนา เฮ้ย ลาวพัฒนาว่าท่านวะ ลาว วี ไอ พี เก้าสามหนึ่งเนาะ หกสามเก้า แล้วว่าสามัคคีวีกับลาว วี ไอ พี มันจะมาแนวทางเดียวกันนะวันนี้ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ทุกคนทุกแนวทางเด้อ แต่ละแนวทางเนี่ยมันจะสลับกันออกแต่ละวันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ